ฮัลโหล สวัสดีครับผม Good morning everyone สวัสดีจ้า อ่ะทุจ้ากัน หนึ่งสองช่ำ หนึ่งสองช่ำ หนึ่งสองช่ำอะไรจ้ะโอ้ ไม่เตะถ้วยอาหารลูก โอ้ยหนัวให้ตะ ทุจ้า ทุจ้า วันนี้หนูจะมากินข้าวนะคะ มือนี่หนูสิมากินข้าวเด้อจ้ากับคุณพ่อเด้อจ้า อีหลาจะมากินข้าวเช้าเด้อจ้า ตับบดแต่เช้าเด้อจ้า มากินตับบดค่ะ ตับบดเมนูเช้าค่ะ
เปิดประตูให้แน่ไม่ใช่ข่อยเอาขยะไปถิ่ม
โอ้
ข่อยเปิดบ่ได้
เปิดประตูให้ยายต้อยหน่อยค่ะ มากินข้าวรู้
ไอ้น้อย เปิด
น้าเอ
ไม่ให้ต้อยบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดกินแม่นบ่
บ่
ไอ้น้องไปเฮ็ดเด้อลูกเฮ็ดจาน
มากินข้าวลูก
ขอขยะ
เมนูวันนี้ตับค่ะ ตับบด
เอามาไว้ใส่
ตับบด ตับบด บดตับ
เอาขยะไปถิ่มของซาเล้งเมื่อวานรถซาเล้งเบิดมือข่อยเลยบ่ได้เอาไปสร้างของซาเล้ง
เขาเอาไปใส่
เอาดูมา
เอาไปหาเองสิ
เออ
โอ้
ฮะบ่ออก
มา อ่ะ
เอาไป มันเปิดบ่ออกไปต่อย อันไปลวกไปต้มไปต้มหมูลาบไปลูก
ไม่อย่าง
จานละจานเดียว
ถามตาลเลยไม่เห็นไหนโอ้ไปไหน มันต้องยกขึ้น บอกเขาไม่ให้รถ อ้าว
จานเดียวนะจาน
นี่
มัม
เอาน้ำมาต้ม เอาน้ำเสียน้ำก่อน
มันต้องยกออก
ใส่ดี บ่หลายดอก
อาม กินอาหารเช้าค่ะวันนี้
น้ำ
กินอาหารเช้าค่ะวันนี้ เมนูของเรา
ต่อยแม่
อ่ะ
อาลูกอาก่อนอา
แสบลาย เพิ่นแสบลาย อร่อยมากค่ะ หนูแซ่บมากค่ะ หอม หอมจังเลย
อา
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ อร่อยไหมคะลูก
อร่อยมากเลยค่ะ หอมหุยหุย
ยังอีกยัง
หอมหุยหุยอร่อย
เอาเอกสาร
ไม่ไปแล้ว
ไปเอาเอกสารอยู่หลังออฟฟิศ คุยเก่งจังเลยอีหนู เอา เออเอาสิมาทุนถอน
อ่ะ อามบัม
เกี่ยวหน้าที่เห็นอยู่พอสมบอกเขาเสยอยู่
อะไรยาย
อันนี้ละ ทางนางเคียงมันจับกับคน สืบไปทางนี้
อ่า ป้อนอยู่ค่ะป้อนอยู่ค่ะ
อ้าวลูกอ้าเจ
พ่อป้อนบ่ทันบ่ลูกพ่อป้อนบ่ทันใจบ่
ป้อนมาหั่น
พ่อก่อนท่าน
ป้อนไม่ทันนะคะ หนูต้องอยู่ฝั่งนี้พ่ออยู่ฝั่งนี้ลูก
บ่ต้องมางอกเบิ่งแม่อยู่นำพ่อเลย
ไปในบ้านออกมาเอาอัน เอากล้วยอันนึงเอาแน่อาสิบอยเกี่ยวไปพ่อมันเป็นโดนๆกูบ่ได้บอก
นี้มานะคะ อ่ะจุ๊บพ่อด้วยเดี๋ยวมานะคะ
อืม
อืม
ขับรถดีๆจ้า
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่ะคุณแม่ไปธุระ อ่ำ แซ่บหลาย อร่อยจังเลยจัง
แน่นอน
อร่อยจังเลยจ้า อากินอีกแล้วค่ะอ้ามบัมบัมบัมพี่อะพี่
อาของกวางอ่างกวางลูกอาบนั่นแหละ
มันฮอตข้างคนโอ้ยเนาะ
ไอ้หอยย่ำยางลูกกูได้ก่อนคือกันนั่นล่ะ
ย้อยยำอย่างอ้าม
อาบอาบอาบเออใช่แล้ว เก่งเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยอาบ เอออาบอาบลูกอาบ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 
อ่ะ อ้ามบัม แฉบจังเลย
ช่วงมันกินเลยค่ะลูก
อร่อย
อาบอาบอาบ
โอ้ยเต็มนายบ่เนี่ย
อาลูกอาบอาบบอกว่าอาเออ
โอ้ย มันใบมันนะลูก โอ้ยลูกเอ้ย
อาบ
อยู่ซื้อนะคะ อยู่ซื้อนะจ้า
อาลูกอาบอาบอาบ
บัมบัมบัม
อาบอาบ อาบ อร่อยดี เออ อาบอีกว่าเกินสองสามคำแล้ว
จะหมดแล้วค่ะ
อาบ
จะหมดแล้วค่ะ
อาบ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 
อ่ะอ่ะอ่ะ
อาบเออนั่นแหละ
กินเก่งมากเลย
ทั้งกินทั้งเหงา
กินเก่งมากเลยจ้า อ่ะบัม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 
อาบอาบอาบ
บัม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 
เออนั่นแหละ อาบก็แบบ
ทีละบัมบัมบัม กินแล้วไปอาบน้ำพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้อาบเลย
ลูกพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์ชาแนลอาร์ม
อาบอาบเอออาบเออ
จะหมดแล้วอีกสองคำก็หมดแล้วคะเนี่ย
อาบลูกอาบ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  เอออาแล้วโอ้
โอ้สวบเลย
นั่น
สิหาบอก
นั่น
สิไปถือข้าก่อน
เฮ็ดไปที่เธอเรียนไหน แบบว่ามันอ่ำแห้งมันแสบคอมันนะ อ่ะลูกอ่ะทำดีๆกินน้ำก่อนนะ มาน้ำก่อนลูกอ่ะ มาน้ำก่อนค่ะ มาน้ำก่อนนะคะ
น้อยแต่งแรงเอ้ยน้อยแต่งแรงเดี๋ยวหาก็ดีว่าเห็นในตัว
หม่ำน้อยครับหม่ำน้อยเอาละกินหมดก่อนแล้วค่อยกินน้ำลูก อ่ะอีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง
อาบอาบอาบเลยบอกเลยอาบอาบอาบ
โอ้ยโอ้ย เต็มค่ะ
นั่นก็ เต็มสิบนะ
ยาจกว่าเอาลูกยาจกค่ะ อ่ะ คำหนึ่งก็หมดแล้วค่ะ เคี้ยวหมดเลยค่ะ
อา
เออ
บอาบอาบอาบ
ลูกคือดีๆว่าให้นะท่านเออ
อาบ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 เนี่ย อาบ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 
เนี่ย หมดเกลี้ยงเลยหมดเกลี้ยงตับเลยหมดเกลี้ยงตับเลยค่ะ
หมดเกลี้ยงเลย
ผู้ใดให้เกลี้ยงเหรอวะ
อาบอาบอาบ อาบ
อ้ามครับสุดท้ายละ
อาบเออ
หมดละ
แล้ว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 
บอ
เวลาเดี๋ยวก็ไปเล่นกระโปรง โบเล่นน้อยหน่อยคือแม่มันบอกวางเพียงเก่ง
คุณไหนอะไรเบิ่งข้างมัน เบิ่งข้างผู้สาวทำหน่อย ข้างผู้สาวทำหน่อยไปที่เนี่ย อาบน้ำอาบน้ำทีเดียวเลยค่ะ
วางใจกันนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อไรอันพาหลายๆก็เลี้ยงเองแม่อีต้อยเอ้ย นางแค่มันเงินนั่นไปกันมา ลง
มา เช็ดปากค่ะ เช็ดปากด้วยสำลีค่ะสำลีชุบน้ำค่ะ เช็ดปากด้วยสำลีชุบน้ำค่ะ
ว่าอาเดียวนี่วะเนี่ย
ยังค่ะย่อยอาหารก่อน
โอ้อันเซ็ตดีๆกัน เอออยู่ข้างนั้น โอ้ยผู้ใดน่ะหน้าแปะแหละนั่น หน้าแปะแหละแปลงแรง
เงยค่ะลูกเงยค่ะ
หน้าแป้นแบนอยู่คนในโทรทัศน์ในโทรศัพท์เขา แก้มซื้อๆแต่ว่าข้ามาเลื่อนเดียว ยังใส่ว่ามันคือบ่ มันคือแม่มันนี่แต่ว่า
โอเคค่ะ เสร็จภารกิจทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นาริตะขอตัวไปอาบน้ำก่อนเด้อจ้า เด้อจ้า จำเบะ จังก็อยู่ไหนอ่ะ จังก็อยู่ไหนอ่ะ จังหนูอยู่ไหนอ่ะ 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 บ๊ายบาย
จักหน่อยแต่งตัว